สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ สว่างพรเจริญ จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร พระราชวังสนามจันทร์นะคะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากกลุ่มย่อยที่ 2 Sec ที่ 2071 ค่ะ วิชา SU 301 Active Citizen หรือพลเมืองตื่นรู้นะคะ จะมานำเสนอโครงการส่งเสริมการใช้ภาชนะส่วนตัวเพื่อลดการใช้แก้วพลาสติกค่ะ ค่ะหลักการและเหตุผลของโครงการของเรานะคะ ในปัจจุบันนะคะ โลกของเรากำลังเผชิญกับปัญหาภาวะโลกร้อน แล้วก็ climate change ต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อสังคม เศรษฐกิจ และก็สิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากใช่ไหมคะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มที่แบบจะเกิดปัญหาแบบนี้ค่ะทวีความรุนแรงมากขึ้น สาเหตุของปัญหาเหล่านี้นะคะ จะเกิดจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมของมนุษย์ค่ะ ซึ่งการแก้ไขตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ หรือว่า SDG เนี่ยได้กำหนดเป้าหมายที่ 13 เป็นการปฏิบัติการอย่างเร่งด่วนเพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ ด้วยความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อน และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ ประเทศไทยจึงจำเป็นจะต้องมีส่วนร่วมอย่างที่เราเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ในประเทศไทยนะคะ ขยะส่วนใหญ่นะคะจะเป็นขยะพลาสติก ซึ่งพลาสติกส่วนใหญ่ในไทยอะค่ะมักจะเป็นพลาสติกแบบ single use ก็คือแบบใช้ครั้งเดียว ซึ่งแนวทางการลดปริมาณขยะที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการลดการใช้ เป็นการตัดที่ต้นเหตุไปเลย และสิ่งสำคัญที่สุดของการแก้ไขปัญหานี้นะคะ ก็คือการรณรงค์ร่วมแรงร่วมใจของทุกคนให้ทุกคนแบบ เห็นถึงปัญหาว่าการที่เราใช้พลาสติก single use เนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างแล้วมันส่งผลเสียยังไงบ้างค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะทำให้นักศึกษารายวิชา SU 301 นะคะ หรือว่ากลุ่มย่อยที่ 2 แล้วกลุ่มของพวกเราเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการลดการใช้แก้วพลาสติกในการบรรจุน้ำดื่มนะคะ โดยเราจะเนี่ยส่งเสริมในการพกแก้วมาเอง หรือว่าเชิญชวนทุกคนนะคะพกกระติกน้ำมาเอง เพื่อที่จะสร้างค่านิยมหรือว่า วัฒนธรรมในการพกภาชนะส่วนตัวให้เกิดแบบความคุ้นเคยนะคะ เป็นเรื่องปกติในการดำเนินชีวิต แล้วเราก็หวังว่านะคะว่ากิจกรรมนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวศิลปากรนะคะตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นวัตถุประสงค์ของโครงการค่ะ เพื่อส่งเสริมการใช้ภาชนะส่วนตัวแทนการใช้แก้วพลาสติก ผ่านการประชาสัมพันธ์ทางสื่อ แล้วก็จัดกิจกรรมแจกน้ำฟรีนะคะ ถ้าทุกคนนำแก้วมาเอง กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ก็จะเป็นนักศึกษาบุคลากร และบุคคลทั่วไปในมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะจำนวน 50 คนตลอดทั้งโครงการนะคะ แล้วก็สำหรับกิจกรรมแจกน้ำดื่มฟรีนะคะ เราจะมีกลุ่มเป้าหมายประมาณ 80 คนค่ะ ของผู้เข้าร่วมงานวันขอบคุณผู้บริโภคณที่ตลาดอินดี้ค่ะ ค่ะถัดมานะคะจะเป็นโปสเตอร์นำเสนอแผนการของโครงการนะคะโปสเตอร์ของเรานะคะก็จะมีอยู่ในตามภาพนะคะก็จะมี2โปสเตอร์นะคะโปสเตอร์แรกเนี่ยเป็นโปสเตอร์ที่เราแสดงให้เห็นถึงว่าประโยชน์ของการนำแก้วมาเองอะค่ะเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง2นะคะจะเป็นการชี้แจงเกี่ยวกับกิจกรรมแจกน้ำฟรีของเรา นะคะ ก็เหตุผลนะคะที่เราเลือกใช้โปสเตอร์ในการนำเสนอก็คือง่ายต่อการทำความเข้าใจค่ะมันน่าสนใจแล้วมันก็ดึงดูดแล้วก็สามารถประหยัดเวลาด้วยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นภาพการดำเนินการกิจกรรมค่ะเมื่อเราทำโปสเตอร์เสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วก็มีการปริ้นแล้วก็นำไปแปะตามสถานที่ต่างๆในมหาวิทยาลัยค่ะ ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นภาพกิจกรรมณวันที่10ตุลาค่ะเป็นวันที่เราจัดกิจกรรมแจกน้ำฟรีที่ตลาดอินเดียค่ะวันขอบคุณผู้บริโภค ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นภาพดำเนินกิจกรรมนะคะแล้วก็จะมีการถ่ายคลิปสัมภาษณ์แล้วก็แบบสอบถามความพึงพอใจให้แก่ผู้เข้าร่วมงานได้สแกนแล้วก็ตอบคำถามกันด้วยค่ะค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นคลิป
ของรางวัลของขวัญนะครับ
สัมภาษณ์ค่ะตัวอย่างคลิปสัมภาษณ์
จากพี่ๆผู้สนับสนุนนะครับยามาฮ่านะครับ
คือถ้าพี่ดื่มน้ำหมดอ่ะพี่จะหาที่กรอกหรือว่าพี่จะซื้อน้ำใหม่
กรอกค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้าพี่คิดว่าการพกกระติกน้ำและการกรอกน้ำแทนการซื้อน้ำขวดใหม่ค่ะ ลดพลาสติก และโลกเรา ใช้พลาสติก ใช้ด้วยการใช้แก้วตัวเองก็ใช้ได้หลายรอบไม่ต้องเปลืองพลาสติกค่ะ
ของรางวัลของขวัญนะครับ จากพี่ๆผู้สนับสนุนนะครับยามาฮ่านะครับ
ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นวิดีโอตัวอย่างวิดีโอสัมภาษณ์ผู้เข้าร่วมนะคะ
พี่จะ หาที่กรอกหรือว่าพี่จะ
ถัดมานะคะจะเป็นผลการดำเนินงานค่ะทางกลุ่มของพวกเรานะคะได้จัดกิจกรรมแจกน้ำฟรีสำหรับคนที่เตรียมแก้วเตรียมกระติกมาเองโดยเราจะกระจายข่าวสารผ่านทางสื่อประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์นะคะอินโฟกราฟิกที่จัดขึ้นแล้วก็ไปแปะตามสถานที่ต่างๆค่ะผลที่ได้นะคะที่เราได้รับเนี่ยคือเราการใช้ซ้ำจะทำให้ตระหนักถึงการลดขยะพลาสติกแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อภาชนะใหม่มากขึ้นค่ะแล้วเราก็ยังสามารถมั่นใจในความสะอาดแล้วก็นำมาล้างและใช้ซ้ำต่อไปได้ด้วยค่ะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ในมหาวิทยาลัยเราค่ะก็มีการเริ่มที่จะนำพวกแก้วหรือว่ากระติกเนี่ยกลับมาใช้แล้วค่ะ ก็คิดว่าน่าจะมีผลมากขึ้นนะคะถัดมานะคะจะเป็น กราฟที่แสดงแผนภูมิแท่งนะคะเป็นแสดงข้อมูลความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมนะคะก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่อะค่ะเขาเห็นด้วยกับการที่เราจัดกิจกรรมแจกน้ำฟรีแล้วก็รณรงค์ให้คนเอาแก้วมา มีข้อเสนอแนะนะคะว่าอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีก ค่ะก็แสดงว่าน่าจะไป หนูคิดว่าน่าจะไป Impact แล้วก็ทำให้หลายๆคนในมหาวิทยาลัยเราค่ะได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะ ค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นรายชื่อสมาชิกค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ